ลงจอให้คอซิทคอมได้ชมกันมาพักใหญ่แล้วสำหรับซิทคอมอารมณ์ดีลูกพี่ลูกน้อง ที่มาแทนเวลาซิทคอมยอดฮิตบางรักซอยเก้างานนี้ได้สองนักร้องจากเวทีเดอะสตาร์ Gun NapatFanClub อินใจเอื้อ และโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์มานำแสดงค่ะหวังเรียกเรตติ้งจากบรรดาแฟนคลับเดอะสตาร์พร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมือกวางกมลชนก ปูอนุวัฒน์และหวังแจ้งเกิดสาวมัดหมี่พิมพ์ดาว ในบทบาทนางเอกซิทคอมรวมด้วยนักแสดงตลกทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาสร้างสีสันเพียบ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้กระแตเข้ากองนะคะ พามาอยู่ในบรรยากาศของกองถ่ายซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องค่ะ จะมาแอบดูฉากจูจุบนะคะ แต่ว่างานนี้เนี่ยใครจะจุบกับใคร กันจะจุบกับมัดหมี่มัดหมี่จะจุบกับโตโน่หรือว่าโตโน่จะจุบกับกันตามไปดูกันค่ะ วันนี้เป็นการถ่ายทำฉากสำคัญนั่นก็คือฉากจูจุบซึ่งคนที่รับบทหนักก็เห็นจะเป็นนางเอกสาวหนึ่งเดียวของกอง มัดหมี่พิมพ์ดาวพานิสมัย ที่พอกระแตแจ้งข่าวว่า วันนี้มีฉากจูบจริง เธอก็ออกอาการตกใจเหมือนไม่ทราบมาก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะกระแตก็มาอยู่กับนางเอกของเราแล้วนะคะ น้องมัดหมี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยต้องเข้าฉาก love scene ด้วยเหรอ
โอ้โห love scene แต่ไม่ขนาดมีไส้งอนนะคะ
มันเป็นยังไงคะฉากวันนี้
คือในฉากวันนี้จะเป็นเรื่องโรมิโอจูเลียตแต่จริงๆอยากจะให้ผู้ชมไปดูในทีวีมากกว่ายังไม่อยากเล่ารายละเอียดเดี๋ยวไม่สนุกค่ะ
แต่ว่าวันนี้คือการจะมาในบทบาทของโรมิโอ มันนี่จะเป็นจูเลียตแบบนี้
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่ขนาดนั้น
แต่มันต้องมีจุ๊บด้วยจริงไหมคะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ตามผู้กำกับอะค่ะตามบทไป
ถ้าเกิดว่าพุ่มกับสั่งว่าต้องจูบจริงเลยอะทำไงวันนี้
ก็เดี๋ยวเตรียมกับกันว่าไม่ต้องเตรียมตัวไงบ้างถามเจ้าตัวมา
ไม่จริง คุณคะเขาไม่อยากจูบกับคุณนะคะ
จริงครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับเพราะว่าผมก็เป็นคน สกปรกคนหนึ่ง
<laughs> เป็นผู้ชายสกปรก
ไม่เพราะว่าเขาจูบทุกวันในละครเวทีอยู่แล้วไง
ได้ข่าวว่าคุณได้ฉายาคุณได้ฉายาว่าแบบเป็นเซียนไปแล้วจูบทุกวันเล่นจริงจูบจริงไม่ใช้
พูดอย่างเงี้ย ไม่ใช่เซียนคือ
stand-in มันต้องขนาดนั้นใช่ไหมกัน
คริสเนี่ยเขาเป็นคนอเมริกันครับมันก็เลยแสดงออกความรักเป็นธรรมชาติของเขาแต่
แต่กันก็เล่นได้เป็นธรรมชาติมากเลยอ่ะ
<laughs> ก็เป็นตัวละครไงครับเวลาที่เราเล่นก็คือเป็นตัวละคร
แต่วันนี้ไม่จริงคือพูดให้มันมีสบายใจ
ครับวันนี้เนี่ยจริงครับ
ซึ่งฉากในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของเจเจและออมสินที่ต้องไปแสดงละครเวทีที่โรงเรียน ก็เลยมาให้พี่ปันและพี่จ๊ะจ๋าช่วยสอนให้ เลยเถิดไปถึงฉาก love scene เล็กๆ พอให้แฟนๆได้กัดหมอนกันเล่น ซึ่งเห็นเข้าฉากเข้าพระเข้านางกันได้ลงตัวขนาดนี้ เลยต้องให้ทั้งคู่พูดถึงความประทับใจซึ่งกันและกันสักหน่อยค่ะ กันเดอะสตาร์ตัวจริงนี่เป็นยังไงคะ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอหรือว่ายิ่งรู้จักแล้วยิ่งไม่อยากรู้จักคะมันมี
ไม่ค่ะการเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆคนหนึ่งก็คือตั้งใจทำงานมากแล้วก็ เดินแต่บางคนแล้วเขาแอบกลางนิดนึงค่ะ <laughs>
กากมันไม่ใช่สรรพนามกับคนหรือเปล่าคะกาก
ไม่กับคนค่ะ คือเขาเป็นคนขี้เล่นค่ะ ก็ตลกค่ะ แต่ว่าก็จะมีมุมแบบเป็นคนขี้น้อยใจเหมือนกัน
เขายังฝืดอยู่ไหมคะ เขา มองงี้เขายังฝืดอยู่ไหมคะปกติเขาจะขึ้นชื่อมาก
เรื่องตลกฝืด
อะไรเงี้ย
มันอีกว่ามันมีฝืดกว่ากันเยอะ
โอเคงั้นกองนี้เป็นที่รวบรวมใช่ไหมคะกัน
ครับเป็นที่รวมความฝืดครับก็พัฒนากันไปเรื่อยๆอาจจะไหลลื่นบ้างในบางวัน
ก็จะไปฝืดแข่งแชมป์ฝืดโลกกันแล้ว
ครับก็เป็นคนน่ารักครับเป็นคนดีครับเป็นคนที่แตกต่างกับผมเยอะครับ <laughs> ครับก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานตั้งแต่วันแรกที่ได้มีโอกาสทำงานด้วยกันตั้งแต่สี่แผ่นดินแล้วก็พอมาถึงซิทคอมนี้ก็รู้สึกว่า เป็นเพื่อนสนิทกันมากมากจริงๆกับมัดหมี่นะครับเพราะว่าเราทำงานด้วยกันง่ายอะไรเงี้ยเวลาที่เราเล่นด้วยกันหรือว่าเข้าฉากด้วยกันก็จะแบบไม่ค่อยลำบากเหมือนกับคนอื่นๆเท่าไหร่ครับ
สนิทสนม
ว่าแต่ยังขาดใครไปคนนะคะเนี่ยอ๋อสจวตหนุ่มหล่อธันวานั่นเองมาเยี่ยมเยียนกองถ่ายลูกพี่ลูกน้องทั้งทีจะไม่ไปคุยกับโตโน่ก็คงไม่ได้เดี๋ยวเขาจะน้อยใจเอาเพราะวันนี้นี่ก็ไม่ได้เข้าฉากใกล้ชิดนางเอกแถมในเรื่องจ๊ะจ๋าก็ดูมีใจให้กับปันมากกว่าธันวาซะด้วยค่ะ
ตัวร้ายตัวร้ายอย่างผมมันก็ต้องอยู่ในฉากด้วย เพราะว่าต้องเห็นบทบาทที่พระเอกนางเอกเขา มีความรักนะครับ แล้วก็ มีความรู้สึกที่ดีๆให้แก่กัน ครับผม
เรื่องนี้มีตัวร้ายด้วยเหรอ
ครับ ซึ่งตัวประกอบใช้คำว่าตัวประกอบก็ได้ครับ ตัวประกอบ
ดูต้อยต่ำมาก
ครับผม ไม่เป็นไรอาจจะจริง ๆในฉากเนี่ยอาจจะเห็นว่าเราหัวเราะแล้วเราก็รู้สึก ชอบแกล้งคนอื่น แต่ใครจะรู้ว่าหลังจากที่ออกจากฉากไปเราอาจจะมานั่งน้ำตาไหล ก็ได้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจว่า บทบาทมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับผม
ก็คือทำใจได้แล้ว
ผม
ในระดับ
ผมตั้งใจได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ร้องไม่ร้องโอ้ไม่ร้อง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 
เฮ้ยน่าสงสารซะจริงๆเลยนะคะ แฟนคลับได้ยินแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับธันวากันเยอะๆ เพราะจ๊ะจ๋าเนี่ยไม่ยอมชัดเจนสักทีว่าจะรักใคร เอ๊ะ แล้วถ้าในชีวิตจริง มัดหมี่เขามีสิทธิ์เลือกได้ เขาอยากจะได้ผู้ชายคมเข้มอย่างกัน หรืออยากได้เขาตีขี้เล่นแบบโตโน่ ไปถามเจ้าตัวกันเลยค่ะ
จ้าจ๋าคะทำไมไม่ใจอ่อนมาทางนี้บ้างคะทำไมดูเหมือนแบบใจโอนเอียงไปทางนู้นมากกว่า
อย่าเพิ่ง
จริงๆแล้วดูตามของ ความเป็นมนุษย์นะครับ ความเป็นผู้ชายก็น่าจะดูออกว่า
ท่านถามจ้าจ๋าไงคะถามจ้าจ๋า
ความอบอุ่นของแต่ละคนมันต่างกันครับ คืออย่างผมเนี่ยเป็นคนรักเดียวใจเดียวมากๆ ความอบอุ่นก็จะต่างจากพี่ชายผม ซึ่งเขาจะเป็นคนกระล่อน
อันนี้คุณพูดถึงในเรื่องหรือว่านอกเรื่องคะ
ในเรื่องครับในเรื่องครับในเรื่อง
นะโอ้โตโน่นี่เขา keep character ทั้งในและนอกเรื่องเลยเหรอคะ
ไม่รู้นอกเรื่องไม่รู้ครับครับผม
ไม่ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วสองคนน่ะ คือเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็ จะชอบใครยังไงต้องติดตามค่ะหนูไม่อยากบอก
แต่ว่าให้ถ้าในชีวิตจริง สมมติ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 เลย ถ้ามันมีโอกาสเลือก ระหว่างกันเดอะสตาร์และโตโน่ภาคิน
เลือกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่ต้องบอกสถานเพราะว่า พี่โน่เป็นคนที่น่ารักมากๆเป็นพี่ที่น่ารักมากกันก็เป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆคือเขามีเสน่ห์ทั้งคู่เลยค่ะ
ว่า ได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง มันต้องชัดเจนไปเลยคุณต้องชัดเจนไปเลยจะมาบอกว่าโตโน่ก็น่ารักกันก็ดีมันไม่ถูก อย่างนี้ผู้ชายสองคนก็แย่สิ เออใช่อืม ใช่ผมคิดว่าผมอยากจะให้จ๊ะจ๋าในเรื่องไงความรู้สึกของเราก็อยากจะให้จ๊ะจ๋าเนี่ยชัดเจนไปเลยว่าเอ๊ะคุณจะเลือกใครแต่ว่าในเมื่อถ้าเขายังเลือกไม่ได้ก็ทำตามหัวใจเขาเพราะว่าการที่ตามใจเขาก็เหมือนกับตามใจตัวเองเพราะว่าเขาคือหัวใจของผมอยู่แล้ว
เน่ายุงว่อนแล้วนะคะเนี่ย
ผมอยากจะบอกว่า <laughs> ไม่ว่าจ๊ะจ๋าจะเลือกใครแต่ว่าผมอยากจะบอกว่า <laughs> ผมก็โอเคหมดครับผม
นี่มันซิทคอมอารมณ์ดีหรือว่าลิเกคณะดังในท้องเรื่องชิงรักหักสวาทกันแน่ละคะเนี่ย เอาเป็นว่าติดตามความสนุกสนานแบบนี้ได้ในซิทคอมลูกพี่ลูกน้อง ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง 9 ส่วนฉากจุ๊บจะจุ๊บกันได้สำเร็จหรือไม่ จะมีพลิกล็อกหรือเปล่า แล้วโตโน่จะขัดขวางได้ไหม รอลุ้นกันในตอนโรมิโอกับจูเลียตเร็วๆนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาเจอกับกระแตเข้ากองได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นคิวของหนังละครมิวสิกวิดีโอหรือกิจกรรมพิเศษอะไรต้องกลับมาติดตามร่วมพูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ทาง Twitter ที่ @ทิวาพรค่ะ